สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า วิธีที่ทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ที่สุดในกลุ่ม เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดึงดูดความสนใจจากทุกคนได้อย่างง่ายดาย ทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้ดูดีอะไรเป็นพิเศษเลย ความลับไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือรูปลักษณ์เท่านั้นนะครับ แต่เป็นเรื่องของความมั่นใจ ทัศนคติ และเสน่ห์ในการสื่อสาร ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึก ห้า วิธีที่คุณสามารถใช้เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ใช้หลักการความคุ้นเคยในการสนทนา ให้คุณเริ่มสนทนาเหมือนกับว่าคุณรู้จักเขามานานแล้ว การสร้างความคุ้นเคยจะทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ และมีความรู้สึกเชื่อใจคุณในทันที ลองนึกถึงเวลาที่เราเจอเพื่อนเก่าครับ เวลาที่เราพูดคุยกันมันรู้สึกสบายใจมากกว่าการคุยกับคนแปลกหน้าใช่ไหมครับ ความคุ้นเคยนี้เองครับจะช่วยให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนอื่นได้ดี ข้อที่สอง สื่อสารอย่างลื่นไหลและฟังอย่างตั้งใจ การพูดคุยที่มีเสน่ห์คือการที่คุณสามารถสื่อสารได้อย่างราบรื่นและเป็นกันเอง คิดว่าคุณคือนักเล่าเรื่องมืออาชีพครับ ที่คนอยากจะฟังคุณพูด คุณต้องสื่อสารในแบบที่คนอื่นอยากฟังครับ ไม่พูดเร็วเกินไป หรือพูดเยอะจนคนอื่นไม่มีโอกาสพูด และการฟังอย่างใส่ใจและให้โอกาสคนอื่นพูด ก็เป็นส่วนหนึ่งของการมีเสน่ห์ในการสนทนาด้วยเช่นกันนะครับ ลองนึกถึงเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนที่พูดเยอะเกินไปครับ เราอาจจะรู้สึกเบื่อและไม่มีโอกาสพูดอะไรเลย การสื่อสารที่ดีคือการให้ทั้งสองฝ่ายได้แสดงออกและพูดคุยกันได้อย่างราบรื่นครับ ข้อที่สาม อย่าตกอยู่ในกรอบเดิมๆครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ การเป็นนักเล่าเรื่องที่มีเสน่ห์มาจากการมีเรื่องราวจริงๆที่จะเล่าครับ อย่ากลัวที่จะออกไปใช้ชีวิตและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง ลองนึกถึงนักเขียนชื่อดังๆหลายๆคน คนเหล่านี้ล้วนมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและเรื่องราวที่น่าทึ่ง ถ้าคุณต้องการเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี คุณต้องออกไปใช้ชีวิตและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ คนที่ใช้ชีวิตซ้ำซากทุกวันมักจะไม่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นจงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ข้อที่สี่ รักษา eye contact อย่างทรงพลัง การสร้าง eye contact นั้นมีพลังอย่างมากในวัฒนธรรมและยุคสมัยต่างๆ มันแสดงถึงความมั่นใจ ความตั้งใจ และความสนใจที่จริงใจในคู่สนทนาครับ เวลาที่เรามองตาคู่สนทนาอย่างมั่นคง จะช่วยให้เราสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกได้ดียิ่งขึ้น แต่มันต้องเป็นการมองอย่างพอดี ไม่ให้คู่สนทนารู้สึกอึดอัดนะครับ การฝึก Eye Contact ในการพูดคุยประจำวัน เช่นเวลาพูดคุยกับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน แต่ต้องระวังอย่ามองมากจนเกินไปจนทำให้คนอื่นไม่สบายใจนะครับ ข้อที่ ห้า ใช้คำชมและให้คุณค่ากับคนอื่น เดลคาร์เนกี้เคยกล่าวว่า การสนทนาที่ดีคือการที่คนอื่นได้พูดเยอะๆ และรู้สึกถูกฟังอย่างตั้งใจ และอย่าลืมนะครับว่า ชื่อของคู่สนทนาคือคำที่เขาชอบฟังที่สุด การใช้คำชมที่จริงใจและเฉพาะเจาะจง จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราสนใจในตัวเขาจริงๆ อย่าชมแบบทั่วๆไปครับ ให้คุณสังเกตและฟังสิ่งที่เขาพูดอย่างตั้งใจ และให้คำชมที่เหมาะสมกับบุคลิกหรือสิ่งที่เขาทำ ลองนึกถึงเวลาที่เราถูกชมอย่างจริงใจครับ มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากขนาดไหน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์และน่าดึงดูดใจมากขึ้น และนี่ก็คือ ห้า วิธีที่จะช่วยคุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูดใจมากขึ้นครับ ไม่ว่าคุณจะใช้หลักการความคุ้นเคยในการสนทนา การสื่อสารอย่างลื่นไหล รักษา Eye Contact หรือการใช้คำชมอย่างจริงใจ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้ การเป็นคนที่มีเสน่ห์นั้นไม่ใช่สิ่งที่คงที่หรือติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทุกคนอยากเข้าใกล้ ลองนำวิธีที่เราแชร์ไปในวันนี้มาปรับใช้ดูนะครับ แล้วมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างได้อย่างไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาในวันนี้ และอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง อย่าลืมกดติดตามรายการของเรานะครับ และหากมีคำถามหรือมีประสบการณ์ที่อยากแชร์ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ